สวัสดีครับเฮียฮาพารวยครับ
สวัสดีจ้าจำเบอร์เลขท้ายได้อยู่
<laughs> เป็นจังได้บ่ได้โทรหาโดน
มีพ่อของวิชาอยู่ว่าจะบอกชอบเด็กแม่
ครับ
เฮฮาเอ้ยขนหัวลูกแม่สงสัยปี55จะมีโชคหรือมั้งเนี่ย
โอ้ยให้มีโศกจักเทียนะถอน
โทรหาอยู่ว่านั่นเอาพวกใครมีขนหัวลูกยี่เลี้ยสงสัยเปิดดวงหรือมั้งเนี่ยเฮ็ดหรือยัง
ครับครับเฮ็ดแล้วครับ
โอ้ยเปิดดวงอะไรสัมผัสได้ขนหัวลุกหยาบหยาบอยู่
ครับโอ้สาธุสาธุให้โชคให้หมานนะเด้อ
มีโชคนำกันเด้อจ้าเด้อมีโชคนำกันหาเก้าเขียดเด้อตัดเล่นเอา
ครับ เอาว่าไปก่อนนะครับขอเวลาจัก10 นาทีนะครับ
ได้จ้าได้จ้า
ว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ว่างนั่งเฮ็ดไปสีอยู่นี่ล่ะลูกค้ามันสั่งของ
ครับ
ว่างอยู่จ้า ว่างอยู่ค่ะว่างอยู่จ้าว่างเสมอ
โอ้ ได้รับงานดีได้รับงานดีเนาะครับช่วงนี้
จ้ะมีงานไปสีมาขนาดแต่เขาไปสีปากน้ำเด็ดไปส่งมันโกนมันแพนั่น
ครับ
ได้วันพายเราก็ส่งตามบ้านน้ำขายหน้าร้านน้ำจ้า
ครับลอยกระทงที่ผ่านมาเป็นยังไงได้เฮ็ดกระทงหลายบ่ครับ
เฮ็ดน้ำเพิ่นว่าท่านมันงานไปสีหลายหลายกระทงขายน้ำเพิ่นว่าท่านคุณนะหลายกระทงก็ขายดีขายดีกัน
โอ้ครับ
มันมีผู้ซอยบัดนี้งานไปสีก็หลายเอากระทงได้น้ำพระเจ้าสี่ใบนึง
ครับหาลูกน้องแน่หาลูกน้องแน่คุณวิมล
โอ้ยลูกน้องเพิ่นเจ้ามีการมีงานเหมือนเฮาอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะเฮ็ดกับของนี่ล่ะผู้คนซอย
ครับ
จ้ะ
จังว่ามื้อนี้โทรมาเอาแคนแคนรอบเดียวจบบ่จบบ่จบบ่ครับนี่
นี่ เดี๋ยวได้ นะจบ
รอบเดียวจบบ่
เดี๋ยวจบจ้ารอบเดียวจบ
ครับ
ไข่คือเก่าแหละ79หน่วยแต่เพิ่นเอาหาหลัก597 579จ้า
ฝันว่าจังไดก็เอาฝันก่อน
เพิ่นบ่ได้ฝันดอกจะปูมาบอก597
โอ้ปู่มาบอกเลยบ่ครับ
จ้าเพิ่นบอกแค่สามตัวเฮาไปผันเอาซื้อหกหลักเอาเด้อกลับหก
ปู่เฮาซื้อวางเลยครับคุณวิมลครับ
ปูของข้านาคราชจ้าปูฤาษีกอดผู้เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะ
ปู่ ผมก็เขียนอยู่นี่งวดก่อนปู่หยังก็ผมก็ลืมจะแม่นลืมดิ
ปูนารอดค่ะปูคงคานาคราชพญานาคกับนาคราช
ปู่ ปู่คงคานาคราชเนาะครับ
เพิ่นให้โชคตลอดให้ทั้งปีจ้า
นาคราช
ปูน้ำปูแก่ที่เพิ่นให้เฮ็ดไปสีเฮ็ดให้โชคลาภเสริมโชคลาภให้ก็คือปูนารอดจ้ะนารอดนาได้
ครับโอ้ปู่นารอดนารายณ์ผมฟัง
จ้า
ครับ ปู่คงคานาคราช
นี่
ให้โชคตลอด
จ้า จ้า โอ้ยบอกหรอกผมชิงลูกหยาบยาอยู่หาเก้าเจ็ดเด้อพันเอาหาเก้าเจ็ดเอา
โอ้ย 597โอ้
จ้า ตัดเอาเด้อจ้าเด้อ57 97 95จังซี่นะคะ79 97จังซี่นะคะพันเอาล้านผล
ครับ 597มันบ่ครับ
เมียนค่ะ
ปูเพิ่นบอกว่าจังไดในคำเว้าปู
เพิ่นบอกโตเลย597
597
ค่ะเขาก็คือกลับเอาเด้อจะเน้นสองตัวก็เน้น97 79เฮากลับแน่กลับเอาแน่พันเอาแน่หัวจักพันกลับเอานะค่ะ
ครับ ซึ่งหลายๆงวดคุณ
โตกลับ
เพิ่นก็ให้โชคอยู่ดอกแต่ว่าคันพี่น้องจับเอาก็ได้จับเล่น
ค่ะ
นะครับ
โอ้559 79 97
ครับ เน้นคือ97นะครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะสามตัวก็597เด้อค่ะเด้อ
ครับ 3ตัว597นะครับ
อยู่น้ำดวงเฮานั่นล่ะบุญวาสนาหวดก้อนก็ให้อยู่เด้อันฟันรอบสุดท้ายอัน5 57 578 78 85ให้อยู่ตัวรอบสุดท้ายอันฟันธงให้งวดก้อนเหนือ
แม่นครับ จำได้อยู่ มันเป็นน้ำ
แล้วก็สามตัวกับพันให้อยู่197 176 179อีหยังอันนั้นน่ะกะกลับลงหัวลงหัวขึ้นหัวลงให้อยู่มันก็เข้าทั้งสามตัวบนสองตัวล่างนี่เด้งวดก่อน
ครับ
แต่งวดนี้ให้สามตัว ด่วนๆเลยสามตัวฟันตรงกันไปเลย597เด้อค่ะเด้อ
ฟันธง597นะครับ
จ้าตัดสองตัวจ้ะ5995
อัน
7997จ้ะ
5995เอา59นำเด้อครับเด้อพี่น้อง กลับเอาเอง
จ้างหมุน
บ่เขียนให้หลายตัวเด้อให้เพิ่นกลับเอาเนาะ
จับเอาค่ะเรียกผู้ให้แค่นี้ล่ะมันสิให้จับเรียกเอาเองเมื่อว่ามันคนบ่ให้หลายตัวดอกเพิ่นให้แขนไปเลยค่ะ
ครับ
มันต้องแขนไปเลยจ้ะ
ฟันธงแขนตัวเน้นตัวหนักคือ
แม่นค่ะ 97จ้า
97ขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ97นะครับ พี่น้องอย่าลืมกลับนะครับ
97 กับ กันกลับเอาเด้อจ้ะเด้อพันเอาสามตัวก็หา97เด้อค่ะเด้อให้ตัวกันทุกคน
ครับ 3 ตัว 597พี่น้องอย่าลืมสลับสับหมุนเอานะครับการเขียนให้หลายตัวพี่น้องสิตาไล่
จ้ะ
ปฏิว่าให้เลขหลายตัว
เอาไปงวดก่อนนั่นทั้งสามตัวบนสองตัวล่างไงยังพากันถือกันบอกอู้
อัน
ลูก
กสิมีผู้ถูกอยู่ล่ะครับเพิ่นว่ามันหังมีเลขมาหลายสำนักมันมาแซงกันทางคนกับต่างลืมนะครับ
ปูก็ได้ เออ ตรงกันเนาะ
ครับมันตรงกันนะครับผม ก็บ่ได้ว่ากันแล้วเนาะ
บ่ว่าค่ะบ่ว่า
ครับ
แต่บุญผู้ใดที่ได้เลขน้ำปูได้เงินน้ำปูเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันไปเนาะหน่อยหลายก็พักเฮ็ดไปสั่งไปจ้ะ
ครับ ครับ
ผู้ค่ะได้ต่อยอดอันวัดหลวงพ่อบ่ศรีมันหั่นน่ะ2 ล้านกว่า
อุ้ย
ให้เพิ่น0996จ้า2,700,000
ยอดกฐินบ่ครับ
70,000 จ้ายอดกฐินหลวงพ่อวัดหลวงพ่อบ่ศรีเนี่ยจ้า
โอ้กฐินเพิ่นได้หลายเนาะ
ศูนย์ จ้า
ยอดก็
สอง มันมี2077096ค่ะ บอกย้ำ
เอายอดกฐินจักหน้อยเนาะ
จ้าเอาไปน้ำเลยค่ะยอดกฐินวัดหลวงพ่อ
เอายอด
ยอดกฐินหลวงพ่อโอภาสี2077096จ้ะ
ยอดกฐินหลวงพ่อหยังก็ครับ
หลวงพ่อโอภาสีจ้า วัดหลวงพ่อโอภาสีทุ่งคุกทม
โอภาสี
บางมด ทุ่งคุบางมดกทมจ้ะ
นะครับ ยอดเท่าไหร่ครับ
2077096จ้ะ มันจะเป็น97ก็ได้ด้วย
20770 20770แล้วก็
0 0แล้วก็96จ้ะ
96เอาก็ใกล้กับ97แต่เนาะบาดนี้คุณวิมล
บอก96 97เชียว
7ก็มาแห้งเนาะนี่เนาะ7นี่เอาพี่น้องเอา
ตัวกันกับ996ในเด้อจ้ะบอกคนเอาตัวกันค่ะ 96ในเด้อ
หามัก ครับ อย่าลืมหา96เด้อว่าซั่นเพราะว่ามาตรงกับยอดกฐินพอดีนะครับนี่ครับ
เด้อค่ะเด้อยอดกฐินหลวงพ่อเลขยอดกฐินหลวงพ่อแล้วก็เลขมันสิชอบออกค่ะ97เด้อค่ะเด้อทุกปี
ครับครับ
ออกต้องตรงค่ะ
ครับ
พันออกต้องตรงเด้อจ้ะกูคนเหยียบไว้ให้แล้วล่ะ
เอาพี่น้องอย่าลืม96ยอดกฐินน้ำเด้อครับเดี๋ยวแอดจะแยกให้ทักยกจักน้อยอยู่นี่เด้อยอดกับยอดกฐินนะครับ นี่
ยอดกฐินวัดหลวงพ่อโอภาสีเขตทุ่งคุบางมดกทม
96 ครับ
จ้ะ
หลวงพ่อโอภาสีนะครับเนาะ
คนลงผิดไปนะสิหูจักหลายอยู่ค่ะเสียงก็
ครับ เอาเพิ่มเติมมากก็คือยอดกฐินพี่น้องสลับซับเอานะครับ2077096นะครับ
จากเลขเจ็ดก็ยังอยู่ในยอดกฐินเห็นบ่นะ
แม่นครับ เนี่ยเจ็ดมาแห้งยังมีเจ็ดมีเก้านี่ครับนี่ มีเจ็ดมีเก้านะครับ
บอกกับผมเด้อบอกกับเจ้าเด็กขนหัวข่อยลุกยามเนี่ยดวงเจ้าเปิดแล้วเด้อ
โอ้ยสาธุสาธุให้เป็นยังบุญยังผลาในเด้อมันบ่โศกบ่ลาภทางนี้ก็ให้โศกลาภทางอื่นนำแน่ นะครับ
เจ้าใจโชคเด้อซื้อเลขกูไว้เด้อ455เอ้ยรู้สึกว่าขนหัวลุกยามยามอยู่ตอบสนองกันแล้วเด้อโอ้ทุเทียนพอมีขนหัวลุกมีครั้งนี้ที่เจ้าไปเฮ็ดแล้วตามที่ข่อยเว้าแล้วคือหัวขนหัวข่อยลุกยามยามอยู่
ครับ ขน ครับ
บุญพอบุญซื้อใส่กันเด้อ455
สาธุสาธุให้สมความ ที่อวยพรเด้อ
เอาเด้อปู่สีเอ้ย
ให้ผู้ขาได้ยักเทียในเงินที่เสียไปก็ได้ขึ้นมานะจะมันซื้อบ่ถือจักเทียในเลข
ตลาดค่ะถูกแล้วค่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วบ่ครับ โอ้ยสาธุสาธุอ้าวคุณวิมลสิริฝากพี่น้อง FC นะครับบาดนี้
จ้า มีอยู่3ตัวแค่นี้แหละค่ะขออัน ให้ ลูกหลานปู่ทั้งหลายไก่ก็มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ597จ้า
ครับ
97แต่ก็ยอดกฐิน096ค่ะสิเป็น097ก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ทงฟันทง597ละจ้า
ครับ
จ้าเด็กบ่หลายดอกค่ะให้ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อค่ะเด้อสร้างบุญสายยาวกันไป ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ครับขอบคุณครับคุณวิมลครับ
จ้าจ้าสวัสดีเด้อค่ะพี่เฮฮา
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ ก็นี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลข FC วิมลสิริจากกรุงเทพนะครับเพิ่นก็ให้มาหลายงวดแล้วนะครับ เขาอยู่เด้อลวกเลขเล่านะครับเขาอยู่เด้อเลขคุณวิมลสิรินะครับ งวดนี้เราก็เล่าบ่ให้เลขหลายคู่หลายหางนะครับ งวดนี้เราก็ให้มา597เน้น97ตัวรองคือ9559นะครับผม แล้วก็ยอดกฐินของหลวงพ่อโอภาสีนะครับเพิ่นก็ให้มานะครับ เลข มันก็มี096ใกล้ๆกับ97นะพี่น้องครับเอามักชอบก็เอาตามนะครับเด้อน้อยๆตัวน้อยๆเน้นๆจาก FC วิมลสิริกรุงเทพนะครับ